สวัสดีครับ 皆さんこんにちは ผมเป็นตัวแทนในการพูดแทนเจ้าหมอนี่นะครับ เพราะมันพูดไม่ค่อยเก่ง โดยวันนี้เราจะมี question man เป็นคนมาถามคำถามนะครับ
ดีครับ
มาครับ มาเริ่มข้อที่ 1 กัน
พี่ชายเขาชื่ออะไรเหรอครับ
เจ้าหมอนี่ชื่อเล่นชื่อไอซ์นายปรเมศ
อ๋อ
ธุริยวิภาสตอนนี้เรียนอยู่มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษม สาขามัลติมีเดียและอีสปอร์ตครับ ข้อต่อไปมาเลยครับ
แล้วความชอบของพี่เขาคืออะไรอะครับ
ก็เล่นเกม โดยเฉพาะเกมแนวชีวิตรอดผจญภัยฟาร์มของ
อืมอืม
และมีอีกอย่างหนึ่งที่เขาชอบก็คือการอ่านหนังสือการ์ตูน มีจนเต็มบ้านไปหมดแล้วครับตอนนี้
สิ่งที่พี่เขาถนัดอะครับ
สิ่งที่ถนัดของเจ้าหมอนี่ก็มีการตัดต่อวิดีโอกับทำปกคลิปวิดีโอนะครับ เพราะมันเคยทำช่อง YouTube มาก่อนช่องนี้แต่อย่าไปหาดูแล้วกันนะครับ
อ๋อ
รองลงมาก็จะเป็นการถ่ายรูปนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็ถ่ายไปก่อนนะถ่ายไปสวยไม่สวยไว้อีกเรื่องนึง มาครับ ข้อต่อไป
หมดแล้วครับเดี๋ยวเวลาไม่พอครับ
ก็ว่างั้น งั้นก็ขอฝากเนื้อฝากตัวไว้ด้วยนะครับ
บ๊ายบาย